สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับร้าน บรีส ไบค์ ช็อปนะครับวันนี้เรามาดูรถ BIgbike เข้าใหม่เจ็ดคันมีอะไรกันบ้างครับผม
จัดเต็มครับกับ บรีส ไบค์ ช็อปนะครับนี่รถเข้าใหม่แบบเดือดเดือด
อ่ะ มาเริ่มคันที่หนึ่งก่อนเลย
อ่ะมารถสวยๆทั้งนั้น อันนี้ Harley Sportster S ด้วย
อ่ะ
วิ่งเท่าไหร่นะ สี่พัน โล
สี่พันโล
อ่ะนี่ใครอยากได้ฮาร์เลย์เขาเรียกอะไรนะ ใครเครดิตดี อันนี้เอาเงินกลับบ้านไปอีกหกหมื่น
ได้เลยนะครับฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับอันนี้รถ
อ่า
Super Sport S รถมือเดียวป้ายแดงเลย
อ่า Sportster S สวยๆ
และที่สำคัญนะรถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้
สวยจริง
ออกจากศูนย์นี่คือรถมือเดียวเลยไม่มีชนไม่มีล้มไม่มีแปะใดๆทั้งสิ้น
สีเดิมโรงงานครับฮาร์เลย์คันนี้อ่ะ
อ่ะ แล้วมาต่อเลย
สายสปอร์ตไม่ควรพลาดนะครับคาวาซากิ
อ่ะ
แซด เอ็กซ์ หก อันนี้ก็จัดเต็ม
จัดเต็ม
ออกรถฟรีดาวน์อีกแล้ว
ฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์อย่างเดียวที่เนี่ยไม่ต้องห่วง
แซดเอ็กซ์หก นี่คือเอาง่ายๆเลยค่างวดอยู่ หกพัน ผมจำได้เลย
ค่างวดอยู่ประมาณแค่หกพันใครที่เงินเดือนหมื่นห้าหมื่นหกมาเดี๋ยวจัดการให้
และที่สำคัญนะอยู่สองแสนกลางๆแล้วราคาตอนนี้
ถูกมาก
และก็ที่สำคัญนะคันนี้ได้พร้อมชุดแต่งจัดเต็ม
ไม่ว่าจะเป็นท่อแต่งกันสะบัดนะครับไมล์วิ่งแค่หมื่นกว่าโลนะคันนี้
ใส่ติ๊กเกอร์ปะเนี่ย
เออ ไม่รู้อะแต่ว่างานโคตรสวยเลยบอกเลย
อ่า
ยางเป็น Pirelli นะครับแล้วโซ่ทูนะครับ สวย
สวยใส
อ่ะ รอรับประกัน
ได้ชุดแต่งจัดเต็มคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทแล้วก็มาต่อกันที่ดูคติกันบ้าง
นี่อันนี้ก็สวยไม่แพ้กัน ถ้าจำไม่ผิดวิ่งแค่สองพันโลเอง เอ้ย ได้ท่อแต่ง เอส ซี แท้นะ ไปแล้วราคา ฟรีดาวเหมือนเดิม
ฟรีดาวน์
อ่า
ค่างวดอยู่หกพันเอาง่ายๆราคาพอกันเลย
เรา ราคาพอกัน
อันนี้ได้โฉมเป็นหน้าจอสีแล้วเป็นตัวใหม่แล้ว
ลูกค้าจะถามกันเยอะมากบอกพี่แปดสองหนึ่งจอสีมีไหม วันนี้เราจัดมาให้แล้ว
ไม่ใช่ลูกค้าเห็นนะคือเอาง่ายๆนะคันนี้สีเหลืองนี่คือสีเดียวจากโรงงานนะ
อ่า
ไม่ได้ทำสีนะรถสีเดียวจากโรงงานออกออกจากโรงงานเลย
และสวยจริงๆคันนี้สีเนียนกริบเลย
เย็นยิบรถมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันและก็มาต่อกันเลยอ้าวยามาฮ่า อาร์ สาม คนถามกันเยอะมาก
เอาแบบราคาประหยัดไปใครอยากได้ อาร์ สาม วันนี้ ราคาพิเศษครับ
แปดหมื่นเก้าพันบาทเหลือแปดหมื่นห้าพันพอ
เหลือแปดหมื่นห้าก็ดาวหมื่นเก้าไม่ไม่เอาแล้วเอาดาวหมื่นห้าพอ
ใครอยากได้โฉมนี้ก็ได้นะโฉมใหม่ก็มี
อ่า
มาจัดกัน
อยากได้โฉมนี่มันเป็น upside down ที่นี่ก็มีให้เหมือนกันนะ
มีกันเลยและที่สำคัญนะใครหู อาร์ สามนี่หายากแล้วพอมานี่ก็รีบมาจัดกันแล้วกัน
อ่าใคร
แล้วก็มา
ใครเงินเดือนน้อยๆนี่ผมบอกเลยนะ มา เดี๋ยวจัด
เงินเดือนเงินเดือนหมื่นหนึ่งออกได้แล้ว
สบาย
แล้วมาต่อกันที่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ยอดฮิตเลยมีทั้งสีแดงสี ดำเข้ามาใหม่ที่คือเอาง่ายๆแย่งกันซื้อเลยฟรีดาวน์เช่นเคย
เราเราก็เรียกอะไรนะ รุ่นเนี้ยขายดีจริงๆมามาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ
อ่า ไม่พอ
อันเนี้ยคันนี้สีดำอันนี้ของแต่งจัดเต็มอีกแล้ว
จัดเต็มอีกแล้ว
เริ่มต้นอะไรพี่ฟรีดาว
ฟรีดาวน์แล้วก็และที่สำคัญนะค่างวดแม่งอยู่ สี่พัน กว่าบาท
หล่อมากบอกเลย
ค่างวดอยู่สี่ห้าพันแม่เจ้า
ก็ถ้าค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน ใครเงินเดือน หมื่นห้าพัน เนี่ยเครดิตดีๆนะ
เออ
ออกรถฟรีดาวได้เลย
เดี๋ยวเบิร์ดให้ฟังหน่อย ประมาณนี้
ของแต่งก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นกันสะบัดท่อแต่ง quick shifter อุดกระจกมือเบรกมือคลัตช์แฮนด์
ครบ
โอ้ย
เอาง่ายๆคันนี้ของแต่งจัดเต็มนะ
ครบ หล่อหล่อมากนะคันนี้
รอ
อยู่ไม่นานแน่นอน
ฟรีดาวทั้งสองคันเลยอันนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกันฟรีดาวแล้วก็มาต่อที่ แซด เก้าร้อย เอส อี จะเป็นตัว special
ตัว เอส อี เข้าใหม่อันนี้จัดละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำจัดพิเศษให้
เออนี่
ทำฟรีดาวให้ลูกค้าไปเลย
ใครอยากได้ครับ แซด เก้าร้อยฟรีดาวถ้าฟรีดาวใช่ไหมค่า
ค่างวดอยู่สี่พันกว่า
ค่างวดอยู่สี่พันหก แม่เจ้าเฮ้ยใครเดือนหมื่นต้นๆอีกแล้ว
อ่ะ หรือถ้าไม่ชอบนู่นนะมีเป็นตับเลยนะดูเร็ว
อ่ะ
โน่น
แซดไอ
แซดเก้าร้อยมีเป็นโหล ถ้าอยากได้ก็มาจัดกันเออ
เออ
อันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่ของร้าน
ก็
BIgbike ช็อปนะตอนนี้ก็คืออันนี้รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ
อันนี้สดๆร้อนๆเลย
อ้าวฝากกดติดตามฝากกดนะ
กดไลค์กดแชร์กดทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น
อ่ะ
TikTok YouTube
ครบเลย
Facebook Fanpage ใช่ไหม
ครบเลย
อ่า
อ่าฝากไว้ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ